อง กลุ่มที่สามพร้อมนะครับอ้าววางก่อนนะครับวางอุปกรณ์ก่อนนะครับวางอุปกรณ์เอามือกอดอก มือกอดอกครับ มือกอดอกหันหน้าไปหาผู้ชมหน่อยครับหันหน้าไปหากล้องหน่อยครับหันหน้าไปหากล้องหน่อยยิ้มสวยๆพร้อม นับหนึ่งถึงสามนะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ อ่าหยิบอุปกรณ์แล้วเป่าได้เลยครับหยิบอุปกรณ์แล้วเป่าได้เลยครับ เป่ามาข้างนอกเป่ามาข้างนอกครับเป่ามาข้างนอกเป่ามาข้างนอก อ่ามาแล้วครับหนึ่งลูกมาแล้วครับหนึ่งลูก สองนะครับมาแล้วครับ กลุ่มไหนฟองเยอะที่สุดนะครับกลุ่มไหนฟองเยอะที่สุดชนะนะครับ เป่าสูงสูงลูกเป่าสูงสูงเป่าสูงสูงครับเป่าสูงสูงเป่าสูงสูง เป่าสูงสูง อ่าช่วยกันเป่าครับช่วยกันเป่าครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังดูอยู่นะครับใครเป่าได้มากที่สุดนะครับ อ่าช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับตอนนี้ใช้ความสามัคคีนะครับเกมนี้ต้องมีความสามัคคีนะครับ อ่ากองเชียร์เชียร์ได้นะครับกองเชียร์ครับเชียร์ได้นะครับ โอ้โหตรงนี้มากที่สุดเลยครับโอ้โหครั้งหนึ่งนะครับ อ่าพร้อมนะครับพร้อมนะครับอ่าช่วยๆกันนะครับ เกมนี้ต้องอาศัยความสามัคคีนะครับความสามัคคี ตอนนี้กรรมการกำลังดูอยู่นะครับกำลังดูอยู่นะครับ อ่าหมดเวลาครับหมดเวลานะครับหมดเวลานะครับ อ้าวนะครับ